สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกองทุนใหม่ของ KTAM ก็คือกองทุนเปิด KTAM Japan Equity Fund ซึ่งเป็นกองทุนที่ให้โอกาสสำหรับนักลงทุนในการขยายพรมแดนการลงทุนไปสู่การลงทุนในประเทศญี่ปุ่น กองทุนรวมหลักที่เราจะไปลงทุนก็คือกองทุนรวม Henderson Horizontal Japanese Smaller Company Fund ซึ่งเป็นกองทุนที่ได้รับการจัดอันดับจาก Morningstar ในระดับ ห้า ดาว สำหรับวัตถุประสงค์ในการลงทุนของกองทุนก็คือ กองทุนจะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวสำหรับการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กของญี่ปุ่น ซึ่งหุ้นขนาดเล็กของญี่ปุ่นก็คือหุ้นที่มีขนาดของ Market Cap อยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้านเยน ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ทำไมเราถึงเลือกลงทุนในหุ้น Small Cap เพราะว่าถ้าเราไปดูในส่วนของผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยเราก็จะพบว่าหุ้น Small Cap เนี่ยมีผลตอบแทนรวมถึงค่า Sharpe Ratio หรืออัตราส่วนผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงเนี่ยดีกว่าหุ้นขนาดกลางและหุ้นขนาดใหญ่ เมื่อเราดูผลตอบแทนย้อนหลังเฉลี่ย หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีครับ กองทุนเปิด KTAM Japan Equity Fund เป็นกองทุนประเภท Feeder Fund ซึ่งมีนโยบายการลงทุนที่เน้นการลงทุนในกองทุนรวมหลักเพียงกองทุนเดียว โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน สำหรับผลการดำเนินงานของกองทุนรวมหลักสิ้นสุดณเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพบว่ากองทุนรวมหลักให้ผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง หนึ่ง ปีอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนีนิกเคอิให้ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีติดลบไป สิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับมุมมองต่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่น แม้ว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นจะได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าขึ้นของค่าเงินเยนในช่วงที่ผ่านมา แต่เราเชื่อว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น จากการที่ธนาคารกลางของญี่ปุ่นยังมีแนวโน้มที่จะใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับราคาน้ำมันที่น่าจะยังอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในของประเทศญี่ปุ่นได้ เช่นเดียวกับค่าเงินเยนที่เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น ในขณะที่ valuation ของตลาดในปัจจุบันอยู่ในระดับที่น่าสนใจ เนื่องจาก พี อี ของตลาดอยู่ที่ระดับ สิบห้าจุดสี่ เท่า เมื่อเทียบกับ พี อี ในอดีตที่อยู่ในระดับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เท่า Earning Growth ยังอยู่ในระดับสูงที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจังหวะนี้จึงเป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในตลาดญี่ปุ่น เพื่อเปิดโอกาสในการรับผลตอบแทนที่ดี และเป็นการกระจายการลงทุนเพื่อทำให้พอร์ตการลงทุนของทุกๆท่านมีเสถียรภาพมากขึ้นครับ